สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 337 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะปลอมตัวเป็นผู้หญิงครับไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเอง ซึ่งสำหรับ EP นี้ครับผมจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นชุดผู้หญิงสายเติมตึงๆตามนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ไปแบบ rank Grand เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ครับพี่ไม่ได้เอาท่าถ่าย rank Grand ไปนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นจับขึงและดึงขนครับและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand 5 ดาวเหมือนเดิมตอนนี้ก็อยู่ top 100แล้วนะครับผมแต้ม 38,352 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ก็เปิด rank ไปด้วยนะครับผมและก็เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับหัวจันทราครับผมและก็แว่นตาขาวและก็ครับจะเป็นในส่วนของ paint หน้านะครับผมชูคาคุครับและก็จะเป็นกล้ามท้องผู้หญิงและก็จะเป็นกางเกงอาเพล่าป่าโตหรือว่าสตารี่บีดนะครับและก็จะเป็นรองเท้าพี่เคนะครับตามนี้เลยก็สำหรับวันนี้บอกเลยว่าชุด EVO ทั้งตัวนะครับทุกคนแน่นๆเลยฮะและก็ครับสำหรับวันนี้ท่าทางก็มีตามนี้ครับผมมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับท่าปักธง AK มังกรครับ MP40 ท่า AM8 และก็ท่าบึมบัมซัมเบ้และก็ท่าฟาร์มัสครับแล้วก็ครับ MP ไฟนะครับทุกคน และก็ปิดท้ายด้วยท่าให้หัวใจนะครับเผื่อเอาไว้ตอบผู้บ่าวอะไรอย่างนี้นะครับผม และก็ครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับตรงนี้เลยนักรบแห่งสวงสวรรค์เชดเคเติมครบนะครับ499ครับผมเพชรนะครับบอกเลยว่าเรานะครับจะได้รับเป็นในส่วนของ Heaven Warrior นะครับผมสำหรับในส่วนของปืน MP40 ตรงนี้เลย ชื่อปืนอย่างตึง Heaven Warrior พุ่นนะ อย่างจ้าบอกเลย นี่ก็บวกระยะ1ครับความเร็วโจมตี1นะครับสำหรับความเร็วโจมตีก็ลดเนาะแล้วก็บวกเจาะเกาะ1ครับผมก็แจ่มๆเลยนะครับสำหรับปืนนี้เนาะแล้วก็ครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับมีแค่17ถึง19 พฤษภานะครับผมก็อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะครับทุกคนพลาดไม่ได้นะครับ stat ดีมากนะครับแนะนำนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go ฮัลโหลครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้อง14คนครับแต่ว่าห้องนี้รู้สึกว่าจะไม่ตึงสักเท่าไหร่นะครับผมเราไปหาผู้บ่าวจีบสักคนไหมเราให้หัวใจคนนี้ไปดิแกล้งให้หัวใจไปดิหนึ่งทีแจมแจมอือหือแหมตึงอุ๊ยคนนี้ก็มีคนนี้ก็มี สองบ่าวสองบ่าวอือหือเอาว่ะอุ๊ยไอคนนี้หันมาหาผมแล้วว่ะตอนแรกแบบหันหาน้องคนนู้นอยู่จู่ๆหันมาหาผมเฉยเกินปุยมุ้ยอ่ะนายชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยดูชื่อเขาหน่อยดิ ยะลอล่า270อะไรวะ ฮะอะไรวะอุ้ย อุ้ยไอคนนี้เปลี่ยนเป้าหมายวะเนี่ยอุ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายไปหาผู้สาวคนนู้นว่ะโอ้โหเฮ้ยอย่างตึงอะอย่างตึงอะนี่แอคหน่อยละกันแจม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 นี่จัดไปแจมแจมโคตรเฟี้ยวเช็ดแค่เอาอะไอเคมังกรอ่ะนอนช้างนอนช้างชื่ออะไรเนี่ย กะทิสดเหรอ ฮะอีหยังวะผมงงว่ะทุกคนงงชื่อเขาว่ะอันนี้งงจริงงงจริงหมดเลยงงจริงงงจริงมาทุกคนผมว่าปักธงแอคเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนตรงนี้แหละครับผมมาครับ1 2 3แจมโบะแจมโบะบอกเลยว่าแจมโบะนี่อือหือแจมโบะแจมโบะอันโบะบะซัมเบ้เลยนะครับทุกคนบอกเลยนี่จัดไปเว้ยผู้บ่าววิ่งมาหาผมเลยว่ะไอคนนี้จู่ๆตอนแรกมันไม่หาผมเลยนะแต่จู่ๆมันวิ่งมาหาผมเนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งที่มันเอาผมเนี่ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นทุกคนอยู่นู่นอือหือให้หัวใจหน่อยแล้วกันอือหือพิมพ์ไปอือหือ อือหือพิมพ์ไปทุกคนนี่จัดไปอือหือเอาว่ะมาให้หัวใจผมยับเลยว่ะ แม่งเฟี้ยวอ่ะมันเฟี้ยวจริงเลยว่ะทุกคนเลยผู้สาวปักธงมันเฟี้ยวจริงเลยว่ะอือดูอือชายฉกรรจ์อือหนวดอือ ผมแพ้ไว้ทุกคนแบบโอ้โหใจเกเรเลยว่ะเห็นแล้วใจเกเรเลยอ่ะพิมพ์ไป เห็นแล้วใจเกเรเลยอ่ะจัดไปครับผมนี่ แจ่มแจ่มทุกคนอือหือตึงตึงจัดโอ้โหชายฉกรรจ์ล้อมรอบผมอยู่ฮะตอนนี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยมีคนด่าผมด้วยทุกคนปักอยู่นั่นแหละกลวยพุ่นนะโอ้โหเกินไปทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็เริ่มออกกันแล้วนะครับผมไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากครับทุกคนตอนนี้คนในห้อง18คนครับแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่แบบคนตึงๆนะครับผมแม่เรายืนแอคแบบว่าเฟี้ยวๆหน่อยละกันห้องนี้จะมีแบบผู้บ่าวมาติดพันผมบ้างปะมีไหมอุ๊ยรู้สึกว่าจะมีแล้วว่ะอุ๊ยอุ๊ยรูปหล่อนักแข่งเนี่ยอุ๊ยชื่อปอนว่ะให้หัวใจไปหนึ่งทีละกันนี่แจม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 ครับทุกคนนี่แจมแจมจัดไป อย่าโด นี่กด AK มังกรใส่หน้าผู้บ่าวหน่อยละกันถามไปดิ เอาเรา เป็น เมียไหมจัดไปครับทุกคนแจมแจมนี่เอาเราเป็นเมียเปล่านายเอาปะเอาปะอุ๊ย แรงแกนผัวแบกปะอุ๊ย อุ๊ย ถามไปดิ ทำไมหรอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยให้หัวใจผู้บ่าวต่อครับนี่จัดไปเขาจะเอาอ่ะเอ้ยเขาเอาอ่ะมุดหน่อยละกันอีสาวคนนี้มันถามผมแรงแกนผัวแบกคนนี้อุ้ยแจ่มว่ะแจ่มว่ะอุ้ยเนี่ยผัวป่ะผัวป่ะเนี่ยเฮ้ยเมียนายเหรอ เฮ้ยนายถามดิ
มี
เมียนายเหรอจัดไปครับผมสาวบอกกระจอกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่ปากจ๋าจังวะปากจ๋าจังวะเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์กับที่รักเราดีกว่า อะไรเนี่ยคือผู้บ่าวบอกคือ ที่รักมัน ด่าเขานี่ตอแหลชิบหายนี่จัดไป นี่จัดไปจัดไปแจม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 นี่ MP40 ใส่หน้าด้วยหนึ่งทีจัดไปแจมแจมถามดู เสือกทำไมจัดไปทุกคนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเสือกอะไรเนี่ยขายตัวอุ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน พิมพ์ไป เธอทำเองเปล่าไอ้เชี่ยแรงแรงชิบหายอีโอ้โห อีควาย เฮ้ยเวอร์มาทุกคนปักธงอัดหน้าอีสันขวานนี่แม่งเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผมกูรวยค่ะจัดไปตึงๆทุกคน เอาดิก็มาดิ เอาเปล่าเอากับท็อปเปล่าฮะจะเอาเปล่าฮะ อีเอ้ยไม่มีแรงแกนนี่หว่าลืมเปิดแรงมาลืมกำลังจะกดท่าถ่ายแรงแกน พิมพ์ต่อครับ เสือกจังวะมึงเนี่ยจัดไปครับผมโอ้โห เชี่ยแม่งด่ากูอย่างแรงอ่ะด่าแม่งโคตรแรงอ่ะทุกคน แม่งด่าแบบโคตรแรงอ่ะพิมพ์ต่อไป ด่าคนอื่นมั่วซั่วนี่จัดไปตึงๆทุกคนโอ้โห ไอ้เชี่ยด่าคนอื่นมั่วซั่วชิบหายอย่างเอ๋ออ่ะมึงแม่งเอ๋อจัดอ่ะ เอ๋อจัดอ่ะเอ๋อเหรอถามไปดิ เพอเจอร์นะ มึงจัดไปตึงๆทุกคน ขายตัวจนรวยโอ้โหเหี้ย แรงจัดแรงจัดแม่งด่าอย่างแรงอ่ะทุกคนแม่งด่าแบบโคตรแรงอ่ะเหี้ยแม่งด่าแรงจริง จริงแบบด่าแรงอ่ะแบบเวอร์อ่ะทุกคนผมแม่งโหกูเพิ่งเคยโดนด่าอย่างเงี้ยครั้งแรก สัตว์ เชี่ยเวอร์โอ้โหสภาพ อย่างงง หมดคำด่าทุกคนกูด่าต่อไม่เป็นเลยว่ะ <laughs> กูไปต่อไม่เป็นเลยว่ะกูไปต่อไม่เป็นเลยว่ะ ด่าคนอื่น มั่วจังฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมไอ้เชี่ย จังวะ งงนะเนี่ยโอ้โหเหี้ยกูท้อว่ะกูท้อว่ะเหี้ยตามทำเหี้ยอะไรถามมาดิ ตามเพื่ออะไรอีโง่จัดไปครับผมโอ้โห สภาพ มึงเป็นเชี่ยอะไรเป็นเชี่ยอะไรก่อนเป็นเชี่ยอะไรก่อนอุ้ยไม่ให้หัวใจไม่ให้หัวใจให้ไม่ได้นะทุกคนหัวใจเนี่ยโอ้โหสภาพไอ้เชี่ยด่าคนอื่นแบบด่ามั่วซั่วจัดแล้วทุกคนแล้วก็ปักไป อือแรง เกินไปทุกคนแป้ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมแม่งห้องนี้แบบโดนด่าโคตรแรงอ่ะไอ้เชี่ยสภาพด่าแรงจัดพิมพ์ไป พ่อแม่ ไม่สั่งสอนอีโง่จัดไปทุกคนตึงๆไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนอีนี่แม่งผิดปกติจริงเหมือนฝั่งนู้นบอกจริงๆไอ้เชี่ยพิมพ์ไป มึงแม่ง ผิดปกติจัดไปครับผมโอ้โห สภาพชื่อแบบเละเทะมากทุกคนแม่งโซน Free Fire จะได้คือแบบแม่งเกมแบบโอ้โหไม่อยากเข้าโซนเลยทุกวันเนี้ยโอ้โหเกินไปดูโอ้โหเฮียโคตรแรงด่ากูอย่างแรงอ่ะด่าอย่างแบบกูเหวอเลยอ่ะไม่เหมือนมึงเหงาอ่ะเนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ยเกินไปไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะมากครับทุกคนตอนนี้ครับคนในห้อง20คนครับผมแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคนแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยใช่ปะดูดิอีดอกนั่นปะวะ เฮ้ยใช่ทุกคนใช่ นี่กด AK ใส่หน้าแม่งหน่อยละกัน เจออีดอกนี่จัดไปครับผมแจ่มแจ่มโอ้โห ฮือหือจัดไปอีผัวเบรก <laughs> เรียกกูอีผัวเบรกพิมพ์ไป เสือกค่ะจัดไปครับผมนี่จัดไปแจมแจมอือหือสภาพอีโง่ พิมพ์ต่อครับ2รอบติด อีไฟจัดไปครับผมโอ้โห สภาพแม่งกูเหี้ยอะไรวะเนี่ยทุกคนแม่งเนื้อคู่แล้วเนื้องอกวะเนี่ย มันด่าเราก่อนอีนี่อ่ะจัดไปครับผมนี่แจ่มแจ่มจัดไปแจ่มแจ่มโอ้โห ด่ากูก่อนเนี่ยโอ้โหสภาพดูมันด่าผมแบบเชี่ยโคตรแรงด่ากูแต่ละคำอ่ะกูแทบร้องไห้อ่ะกูแทบร้องไห้ด่าแบบหือด่าแรงจัดอ่ะใครสั่งใครสอนว่าอีดอกเนี่ยโอ้โหไอ้เชี่ยงงอ่ะมึงอ่ะด่าก่อน ตอแหลเก่งจังนะมึงนี่จัดไปโอ้โหแม่งตอแหลทุกคนกูมีคลิปกูมีหลักฐานโอ้โหสภาพเชี่ย พิมพ์ต่อทุกคน คนที่บ้านมึงปะ ขายอ่ะจัดไปครับผมนี่จัดไปจัดไปแจมแจมอุ๊ยกูแรงกูเริ่มแรงแล้วนะตอนเนี้ยผมเริ่มแรงแล้วนะครับทุกคนขออภัยแบบในคำหยาบในคำไม่สุภาพด้วยละกันนะครับผม มึงเสือก <laughs> แล้วทำไมหยอจัดไปครับผมมาทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยละกันนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหแม่มาทุกคนปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
Technique. Swinging with the motherfucking. I'ma come and take what's.
แล้วก็ครับพิมพ์ต่อ กวยอะไรคะจัดไปครับผมของจริงกูบอกเลยธรรมดาที่ไหนโอ้โหดูมันด่าผมดิดูดิมันด่ากูจะร้องอะกูจะร้องแล้วว่าโอ้ยวายวายโง่รอบสองนี่จัดไป อือหือแม่งด่ากูแบบกูแทบร้องอ่ะ กูจะร้องเลยนะเธอ เราจะร้องแล้วนะนี่จัดไปปาดหน้าแอคไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆพิมพ์ต่อครับ ทำไมเธอโง่อย่างนี้จัดไปครับผมโอ้โหตึงนี่ปักธงอีกทีนึงลากันเอกแปดด้วยปาดไป อย่าปัญญาอะไรพิมพ์ให้ถูกก่อน พิมพ์ให้ถูก ก่อนนะ จัดไปทุกคนตึงๆพิมพ์ให้ถูกก่อนพิมพ์ให้ถูกก่อนเธอพิมพ์ให้ถูกก่อนนะครับ ฮะสุดหล่อเอ้ยสุดสวยสุดสวยพิมพ์ให้ถูกก่อนนะครับ สกอยร้อยผัว แรงจัดโอ้โห จัดไปทุกคนนี่ แรงนะว่าตัวเองหรอนี่ สวนทุกคนสวนนี่จัดไป จัดไปตึงๆนี่จัดไปไปตายซะมึงอ่ะไปตาย พิมพ์ไป มุงอ่ะไปตายซะจัดไปครับผม ดีจัดไปแจ่ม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 นี่จัดไปแจ่ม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 นี่จัดไปเอ้าไปแล้วหรอเอ้าไปตายซะแล้ว เอ้าไปตาย ซะแล้วเอ้าแตกแล้วหรอ อุ้ยแตกแล้วหรอโอ้โหสภาพอุ้ยแตกแล้วหรอพิมพ์ไป แตกแล้วหรอจัดไปครับผมแจ่มแจ่มทุกคนโอ้โห แตกไวนะเราอะแตกไวนะเราอะโอ้โหแหม ไม่แบบไม่แจ่มเลยครับทุกคนแป้ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้แม่งเจอแบบ ผู้หญิงคนนั้นรอบสองเฉยโอ้โหคุณนึกว่าเนื้องอกครับทุกคนแหมผมนึกว่าเนื้องอกนะครับผมจังหวะนี้แป้ทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับหวังว่าจะไม่เจอผู้สาวคนนั้นนะครับทุกคนแม่ด่าผมซะเสียหมาเลยนะครับผมเกินปุยมุ้ยอ่ะโอ้โหแล้วคือด่าแบบแต่ละคำกูเทพร้องไห้โอ้โหด่าโคตรแรงครับผมเนี่ยจัดไปเรายืนแอคแบบเท่ๆหน่อยละกันนะครับนี่แจมแจมอือหือห้องนี้ครับรู้สึกว่าแบบจะมีแต่แบบผู้บงผู้บ่าวนะครับผมดูโอ้โหแต่ละคนตึงเกินปุยมุ้ยอะผู้บ่าวอะดูดิอือหืออย่างจ้ามาบอกเลยนี่จัดไปตึงๆทุกคนแอคต่อนี่เอเคมังกรไปรู้สึกว่าตอนนี้ครับจะมีน้องสาวคนนึงครับผมวิ่งมาหาผมด้วยนะครับทุกคนแม่ตึงเกินปุยมุ้ยอะนี่จัดไปแอคต่อแอคต่ออือหือตึงตึงอุ้ยย่อกับน้องหน่อยละกันน้องคนนี้เขาตึงนะเนี่ยเขามีแบบเสื้อแรงด้วยอ่ะดูดิชื่ออะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหอย่าไปอ่านนะครับทุกคนอย่าไปอ่านชื่อเด้ออย่าไปหาอ่านอย่าไปหาอ่านมาทุกคนเราปักธงแอคเลยละกันนะครับมาครับ1 2 3
訳ありませんでした。
I was born under neon lights, Tokyo.
จัดไปแจ่มๆทุกคนนี่แล้วก็ให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีโอ้พี่ก็มักเหมือนกันได้น้องแม่ท็อปก็มักท็อปก็มักนี่จัดไปให้หัวใจไปหนึ่งทีฝั่งนู้นก็มีคนปักธงนะครับชื่ออะไรเนี่ยกูมีธงเช็ดเค ชื่อโอ้โห ชื่อบ่งบอกมากเลยนะครับทุกคนแม่หน้าหวาดเสียวมากทุยหน้าหวาดเสียวชื่ออะไรดีทุกคน ชื่อกันนุยนะครับผมนี่จัดไปแจ่มๆชื่อกันนุย ปาติโท ชื่ออย่างตึงบอกเลยแม่งชื่อตึงชิบหายบอกเลยชื่อตึงกว่าผมไม่มีอีกแล้วนะครับในเกมเนี่ยจริงโอ้โหแต่ละชื่อแบบ ชื่อทุกคลิปนะครับเปลี่ยนทุกคลิปแล้วบือแบบ ว่าจะแบบ คิดชื่อได้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่านอนหลับได้ตื่นหนึ่งนะครับผมจริงโอ้โหกว่าจะคิดชื่อได้แต่ละชื่อคือแบบโอ้โหเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับนี่ให้หัวใจไปหนึ่งทีแล้วกันแจ่มๆเอายอย่อจัดไปให้หัวใจนอนไปอีหีน้องตึงน้องตึงไอ้ผู้บ่าวคนนี้มันจะมักผมว่านี่ดูทรงมันแอบมักผมได้เนี่ยชื่อเนี่ยไอ้กูมีธงเนี่ยไอ้คนเนี่ยมันมักผมแน่นอนย่อย่อต่อย่อย่อต่ออาจัดไปให้หัวใจไปอี ไอ้ท็อปมันน่ารักไอ้ท็อปมันน่ารักบอกเลยปักอีกพี่อาจัดไปแจ่มๆอ่ะให้หนึ่งทีให้ไปหนึ่งธงน้องบอกว่าตัวเฉยตัวอย่างนอโอ้โหแม่สองธงแม่ดู ตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะแปะทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเลยละกันนะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนให้หัวใจนี่หน่อยละกันนะครับมันแบบแอบชอบผมนะครับผมพิมพ์ไป รักนะคะจัดไปครับผมปักธงใส่หน้ากูด้วยโอ้โหเกินปุยมุ้ยอ่ะแปะทุกคนเปลี่ยนห้องเลยละกันนะครับผมห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนแปะทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะนะครับทุกคนตอนนี้คนในห้อง14คนครับแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเรายืนแอคเฟียวๆดีกว่านะครับนี่จัดไปอุ๊ยฝาแฝดบอนี่ไม่น่าใช่นะครับทุกคนชื่ออะไรเนี่ย มัมม้าน้ำฮะ อย่างว่าทุกคนไม่รู้นะครับนี่จัดไป MP40 แอคไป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 เอ้ยหวังว่าห้องนี้จะไม่เจอไอ้ผู้สาวคนนั้นนะ ไม่เจอใช่ไหม ใช่ปะทุกคนไม่น่าจะมีนะครับผมอุ้ยอุ้ยคนนู้นปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนู้นโอ้โหชื่อโอ้โหชื่ออย่าไปหาอ่านนะครับทุกคนอย่าหา search เด้อนี่จัดไปแอคไปแอคไป ปักธงเลยละกันนี่จัดไปแจมแจมอือหือบึมบัมซัมเบด้วยนี่จัดไปแจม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 แอคบอกเลยแอคให้สุดนะครับผมโดนด่าแล้วกูก็ยังไม่หยุดฮะบอกเลยหน้าด้าน <laughs> หน้าด้านจัดครับผมบอกเลยโดนด่านี่เป็นคนอื่นเขาหยุดแล้วนะไอ้ท็อปไม่หยุดผมบอกเลยไอ้ท็อปมันแบบด้านได้อายอดครับผมแม่ด้านได้อายอดเนี่ยถ้ากูไม่ปักต่อนี่กูไม่หา ไม่มีตังกินข้าวนะฮะจริงบอกเลยถ้าไม่ปักธงนี่ไม่มีตังกินข้าวนะฮะต้องไปเล่นแรงหาตังกินข้าวแล้วนะครับผมจริงบอกเลยช่วงนี้ขอปักธงไปก่อนละกันนะครับทุกคนนี่จัดไปแจมๆจัดไป นี่ให้หัวใจหน่อยละกันอุ้ยผู้บ่าวคนนี้เขายืนตั้งนานแล้วอุ้ยมันให้หัวใจผมมันชอบผมไหมเนี่ยพิมพ์ไป เอาเราเป็นเมียวะจัดไปตึงๆจัดไปตึงๆเอาว่าวเดี๋ยวถ้าไม่เอาเดี๋ยวท็อปยัดเยียดความเป็นเมียให้เองเอาวะเอาวะรูปหล่อเฮ้ยรูปหล่อเขาชื่ออะไรวะทุกคนจอมานเฮ้ยจอมานโอ้โหชื่อแม่งน่ากลัวจังวะชื่อแบบโคตรน่ากลัว น่ากลัวเกินปุยมุยอ่ะนายอุ้ยจอมานจอมานนะทุกคนโอ้โหจอมานแม่งโคตรน่ากลัวทุกคนจริงโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็สำหรับ EP นี้ก็โดนด่าเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วคือแบบแต่ละคำที่หลุดออกมานี่โคตรแรงโอ้โหไอท็อปงงไอท็อปแทบร้องบอกเลย EP นี้โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว